ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมชวนมาดูพิธีดึงหนังงูนะครับ ว่าดึงแล้วมันตึงขนาดไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมผมผมจะให้ท่านดูนะครับว่าผมดึงกระบอกซอหนังเนี่ยคนไทยสามารถดึงได้ แล้วก็ทำให้มันเหมือนเมืองจีนได้นะครับคือคือทำให้อายเมืองจีนซอตัวนี้จะเป็นซอ ตัวนี้จะตัวตัวนี้จะเป็นซอซอเจกันนะฮะซอทรงเจกันเดี๋ยวเสร็จแล้วก็คงจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับฟังเสียงดูเลยครับมันเป็นไงครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ดู นะตึงพอประมาณละตึงพอประมาณดึงได้นะครับ นะฮะ เนี่ย นะฮะ ครับครับผมว่าผมว่าถ้าไม่ไม่ไม่เน้นนะครับครูบาอาจารย์หลายๆคนที่เล่นงิ้วเล่นดนตรีเล่นเล่นกงเต็กก็เอาไปสีดูนะครับสีดูแล้วก็พอใจนะครับแล้วก็ เห็นเห็นบอกว่าขอเลย <laughs> นี่ครับอย่างซอตัวนี้นะฮะเขาเรียกซอปังฮูนะที่เห็นเนี่ยฮะ นะซอกลาเล็กเนี่ยฮะนี่เขาทำเสร็จแล้วนะฮะ นะฮะส่วนตัวนี้ก็เป็นซออู้นะครับ ซออู้นะฮะลูกชายผมวาดรูปหน้าตานะครับว่า ไอ้สีสันเป็นยังไงนะครับ นะเสียงเสริงใช้ได้หมดแล้วฮะเนี่ยฮะเสียงเสียงเสียงใช้ได้หมดแล้ววาดเป็นรูปวิวเลยนะครับซอเมืองจีนนะฮะซอเขาเรียกซอไพฮีซออู้นะอันนี้เกียร์ฮูครับนะฮะ เกียร์ฮูนะครับเนี่ยเกียร์ฮูต้องสามตัวนะฮะ สามสี่ตัวทำแล้วก็เสียงใช้ได้หมดนะครับนะฮะอันนี้จะเป็นซอปังฮูเหมือนกันแต่สายผ้าสายใส่สายผ้าฮีสายอู้สายซออู้นะฮะ เสียงเสียงก็จะไปอีกแนวหนึ่งนะครับนะครับก็ถามว่าเพราะไหมก็เพราะฮะเสียงมันใช้ได้นะฮะเนี่ยอันนี้อันนี้ปังฮูจะเป็นสายลวดนะฮะ นะผมก็เซ็นชื่อของผมไว้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ยังไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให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 ้ ให้จำหน่ายนะครับนะฮะนะฮะเข้ามาดูเครื่องมือที่บ้านผมนะฮะว่าเป็นไงนะฮะ ซอเนี่ยดึงแล้วนะครับผมเช็ดทิ้งเอาไว้อีกประมาณสักสองสามวัน นะครับให้ความให้ความตึงมันตรงตรงตัวอยู่ นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาดึงกาวแล้วก็ ดึงอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะเสียงผมว่าจะทำแล้วให้เสียงเท่ากับซอเวียดนามเลยซึ่งซอเวียดนามมีมีแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่เป็นซอเป็นเป็น เป็นเป็นทรงเจกันนะครับผมก็จะมาดัดแปลงดูว่าทำให้เป็นทรงเจกันแล้วทำให้เสียงมันแหลมเนี่ย สู้เขาได้ไหม แต่ผมว่าคนไทยเก่งสู้ได้หมดนะฮะทำได้หมดคนไทยถ้าจะทำนะฮะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกพินปีกนกนะครับบางตัวก็ยังประกอบไม่เสร็จนะฮะ แล้วก็ก็กำลัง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 เคลียร์เรื่องงานอยู่ส่วน ส่วน เอ่อ จระเข้ญี่ปุ่นนี่เสร็จแล้วนะครับหลายตัวผมก็ยังไม่ได้จำหน่ายนะครับ กะว่านำไปบริจาคให้เด็กๆได้เล่นตัวนี้ก็จะเป็นซอตัวนี้จะเป็นพินเอ่อตัวนี้ก็จะเป็นจระเข้ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่เป็นแจ๊สเบสนะฮะ ทำเหมือนกับเท่ากับเวียดนามเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เท่ากับเวียดนามเลยนะครับให้ท่านดูนะครับนะฮะรอรอทำอย่างเดียวตัวนี้ตัวนี้จะเป็นแจ๊สเบสผมก็ยังไม่มีเวลามาเจาะนะครับ เจาะเพื่อที่จะให้ สายแล้วก็ทำ ทำให้มันครบเสียงครบคีย์ ครบคีย์เพราะว่าของอินเดียเขาเนี่ย จะจะใช้สายมากนะครับ นะฮะผมก็ทำให้มันเข้าที่แล้ว แล้วก็ทุกอย่างก็คงคงจะลงตัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูจระเข้ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเสร็จแล้วอยู่ในห้องนะฮะ นะฮะนะเดินเดินตามผมมาได้เลยครับนะฮะ นะครับห้องทำงานผมนะฮะอันนี้ห้องพ่นสีครับ ผมก็มาพยายามดูห้องพ่นสีนะฮะ นะครับห้องพ่นสีนะฮะอันนี้จระเข้ญี่ปุ่นเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วเสียงดีครับเสียงใช้ได้ นะฮะเสียงตัวนี้จะเป็นโซปราโนนะครับจะเป็นสองเสียงใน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 เซตเดียวนะฮะ นะฮะ ผมถ่ายคนเดียวก็ไม่มีเลยไม่มีมือมันเล่นให้ท่านฟังนะฮะอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นไม้เมเปิลนะครับไม้เมเปิล เสียงค่อนข้างจะแน่นหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นไม้งิ้วนะฮะ อ่าอันนี้จะออกแหลมอันนี้จะออกทุ่มๆนิดหนึ่ง นะ นะในห้องพ่นสีนี่ครับกำลังทำคันคันซอนะครับแล้วก็ เก็บงานสีอยู่ในห้องนี้นะครับพ่นสีทาสีนะครับก็อยู่ในห้องนี้นะครับลวดลายก็เหมือนกันนะครับลวดลายก็เหมือนเหมือนกันนะครับ นะทุกตัวนี้เท่ากันครับตัวนี้เท่ากันเราทำกล่องอย่างเดียวเดี๋ยวจะใส่ contact นะฮะ contact จะอยู่ตรงนี้นะครับ contact ก็จะต่อแจ็คออกไปนะครับซึ่งหลายๆตัวผมจะใส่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 ตัว contact ให้แล้วก็ไปสามารถเสียบ ต่อเครื่องขยายเล่นได้ ครับครบคีย์นะครับเนี่ยฮะคุณเห็นไหมครับเริ่มจากตรงนี้ยังไม่ได้ติดเบอร์นะฮะเริ่มจากซอนซอนเสียงต่ำนะครับผมก็มาตั้งเป็นคีย์ G นะครับแล้วก็ ลาลาครึ่งเสียงนะฮะแล้วก็มาเอ่อทีโดโดครึ่งเสียงครบเลยนะครับในนี้มีตัวกดอยู่ประมาณถึง ยี่สิบสาม ตัวกดนะครับพอไหมพอครับบางตัวเลยไปถึงตัวลาเลยตัวนี้ตัวเลยไปถึงตัวลาเลยนะฮะ ลาแล้วก็ยังมีลาครึ่งเสียงอีกตัวนึงนะฮะ นะฮะเม็ดก็เป็นเม็ดพลาสติกให้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างถ้าไม่ทำไมไม่เท่ากัน ครับตรงนี้จะให้ใหญ่หน่อยเพราะเด็กเล่นเนี่ยนิ้วจะได้โดดไปถึงนะถ้าเล็กเท่ากันแล้วเนี่ยบางทีเด็กมันรุ่นใหม่ๆคนที่เล่นใหม่ๆก็จะไปไม่ถึงนะ นะเสียงเพราะไหมครับ อ่า จะเป็นโซปราโนสองเสียงนะครับ นะฮะตัวนี้เป็นโป่งเมื่อกี้ที่ให้คุณดูนั้นเป็นเบส นะฮะอ่าแต่ขอบขอบขอบคุณครับ